กราบสวัสดีเพื่อนๆผู้รักการ์ตูนทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเล่าหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญจากนิยายเรื่องยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันนะซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับเป็นของ Adimax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะอ่าจริงด้วยและก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะหากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่องยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่หากไม่ประสงค์จะรับฟังกรุณาปิดหูก่อนนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวการพบกันระหว่างพระเอกของเรื่องโซมะคาซึยะกับว่าที่ภรรยาคนแรกลิเซียขออภัยครับ ลีเซียเอลฟรีเดน เหตุการณ์ความรักครั้งที่หนึ่ง ภายหลังจากที่โซมะคาซึยะถูกอัญเชิญมายังอาณาจักรเอลฟรีเดนในฐานะผู้กล้าและได้ทำการพูดคุยรายละเอียดแผนการพัฒนาประเทศกับทางราชานั้น แทนที่ทางราชาจะส่งโซมะคาซึยะให้กับทางจักรวรรดิแล้วแต่กลับกลายเป็นว่า ในวันที่สามสิบสองเดือนสี่ศักราชมหาทวีปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก โซมะคาซึยะได้ถูกประกาศให้เป็นกษัตริย์คนใหม่แห่งเอลฟรีเดนพร้อมทั้งให้มีการมั่นหมายกับลีเซียเอลฟรีเดนลูกสาวของกษัตริย์คนปัจจุบันอีกด้วย ภายหลังจากมีการประกาศเปลี่ยนตัวกษัตริย์แล้วทำให้บรรยากาศรอบเมืองนั้นมีความตึงเครียดขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าความโกลาหลก็สงบลงตามธรรมชาติเพราะเดิมทีแล้วกษัตริย์อันเบิร์ตซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ก่อนนั้นได้รับความรักใคร่เป็นอย่างยิ่งจากประชาชนโดยที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ได้คิดว่า
ถ้าเกิดราชาปลอดภัยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ก่อนหน้านี้ก็ถูกกดดันจนลำบากน่าดูเลยนี่ได้ลดภาระลงก็ดีแล้วล่ะหลังจากนี้ก็ทำตัวตามสบายได้แล้วล่ะสิน่ายินดีจริงๆแน่นอนระหว่างที่มีคนคิดเรื่องอย่างนั้นอยู่เสียงม้าตัวหนึ่งก็ได้วิ่งผ่านไปม้าสีขาววิ่งไปบนพื้นหินผ่าบรรยากาศไปซึ่งนั่นก็คือ ลีเชียเอลฟรีเดนนั่นเอง ระหว่างที่เจ้าหญิงลีเชียได้กำลังควบม้ากลับไปยังที่ปราสาทนั้น ชาวบ้านชาวเมืองก็ต่างตะโกนโห่ร้องอวยพร องค์หญิงขอแสดงความยินดีด้วยกับการมั่นหมายด้วยครับ
ขอให้มีความสุขนะคะ
แต่เสียงเหล่านั้นไม่มาถึงหูของเจ้าหญิงเลยเพราะว่าเจ้าหญิงลิเชียยังคงเป็นห่วงท่านพ่อและท่านแม่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างทำไมอยู่ดีๆถึงเกิดการสละบัลลังก์ขึ้นล่ะ เมื่อเดินทางมาถึงปราสาทลิเชียจึงได้เดินไปที่ห้องของพระราชาและพระราชินี
ท่านพ่อ นี่หมายความว่ายังไงกันคะ
ลิเชียส่งเสียงออกมา แต่ปรากฏว่าภาพที่อยู่ตรงหน้านั้นก็คือ คุณคะอ้าวอ้าม ราชินีกำลังนำสโคนที่ถูกป้ายครีมป้อนเข้าสู่ปากของกษัตริย์องค์กร ภาพที่เห็นตรงหน้านั้นกลับทำให้ลิเซียหมดแรงถึงขั้นทรุดลงกับพื้นเลย ก่อนที่จะเอ่ยถามกับพ่อของตนเองหรือกษัตริย์องค์กรว่า
ทำไมจู่ๆท่านพ่อถึงสละราชสมบัติล่ะคะ
แน่นอน เพราะสำหรับประเทศนี้แล้ว คนคนนั้นเหมาะสมจะเป็นกษัตริย์ยิ่งกว่าพ่อยังไงล่ะ นี่เป็นการตัดสินใจในฐานะกษัตริย์ของประเทศนี้ พ่อไม่ยอมให้ค้านหรอกนะ แน่นอนว่าลิเชียไม่พอใจเนื่องจากต้องมั่นกับคนที่ไม่รู้จักเลย แต่ว่าราชินีก็ได้กล่าวออกมาว่า เรื่องที่ลูกเป็นคู่มั่นกันน่ะ ไปคุยกันเองเถอะนะ เดิมทีการมั่นหมายเนี่ย พ่อของลูกก็ดันทุรังทำเองด้วย ถ้าเกิดไม่ชอบ ท่านโซมะก็คงไม่บังคับหรอก ลิเชียได้แต่ไหล่ตกก่อนจะเดินออกมาจากห้อง แต่บรรยากาศของปราสาทที่ลิเชียกำลังเดินอยู่นั้น ก็ปรากฏว่าเป็นบรรยากาศที่เมดและทหารยามทุกคนต่างพากันวิ่งวุ่นตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ ราวกับเป็นบรรยากาศที่ลิเซียไม่เคยเห็นมาก่อน ลิเซียจึงได้เอ่ยถามเมดไปว่า
เออ ที่ปราสาทดูวุ่นๆนะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
เมดจึงได้ตอบกลับไปว่า
เปล่านี่คะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ
เหรอ แต่ดูวุ่นๆกันนะ
ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นผลกระทบจากกษัตริย์องค์ใหม่ก็ได้ค่ะ พอเห็นการทำงานของฝ่าบาทแล้วรู้สึกผิดที่ทำให้ฝ่าบาททำงานอยู่คนเดียวนะคะ
งั้นเหรอ พยายามเข้านะ
ลิเซียมองส่งเมดที่เดินจากไป แล้วก็ได้แต่คิดสงสัยว่าทำให้แม้แต่เมดยังรู้สึกขนาดนั้น การทำงานของกษัตริย์องค์ใหม่จะเป็นแบบไหนเนี่ย จากนั้นลิเซียจึงได้เดินไปยังห้องบริหารของอาณาจักร เมื่อเปิดประตูไป สิ่งแรกที่ลิเซียเห็นก็คือกองปึก กองปึกของเอกสาร โต๊ะใหญ่ที่ขนาดที่ว่าคนสามารถขึ้นไปนอนได้ ได้มีเอกสารกองถมกันจนล้น นอกจากนั้นถ้าเกิดมองเข้าไปดีๆแล้ว โต๊ะข้างๆยาว ก็มีข้าราชการหลายคนที่กำลังก้มหน้าก้มตาอยู่กับกองเอกสารเช่นเดียวกัน ในขณะที่ลีเซียกำลังเหม่ออยู่นั้น เสียงของผู้ชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากอีกฟากของกองเอกสาร นี่ คนที่เพิ่งเข้ามานั่นน่ะ
เอ๊ะ อะไรเหรอ
อ่านหนังสือออกหรือเปล่า คำนวณเป็นหรือเปล่า
อย่าอย่าอย่ามาดูถูกกันนะ ฉันได้รับการศึกษามาในระดับหนึ่งเลยล่ะ
งั้นเหรอ พอดีเลย งั้นมาช่วยงานตรงนี้หน่อยละกัน ลิเซียกำลังรู้สึกหัวเสียจึงได้ตอบกลับไปว่า
ช่วยงั้นเหรอ นายคิดว่าตัวเองเป็นใครกันถึงมาสั่งฉัน
ชายคนนั้นกลับตอบมาว่า มาช่วยเถอะนะ นี่เป็นคำสั่งของกษัตริย์นะ แน่นอนว่าพูดจบคนที่อยู่อีกฟากของกองกระดาษก็ได้ลุกขึ้นมา ทันใดนั้น การพบกันครั้งแรกของโซมะคาซึยะที่เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ และลีเซียเอลฟรีเดนที่เป็นคู่หมั้น ก็ได้เกิดขึ้นด้วยประการฉะนี้ แต่ในภายหลังลิเซียได้เปิดเผยว่าภาพลักษณ์แรกพบของโซมะคาซึยะนั่นก็คือชายหนุ่มผู้มีดวงตาเหนื่อยล้า และนั่นก็คือการพบกันครั้งแรก เหตุการณ์ความรักครั้งที่หนึ่งของโซมะคาซึยะและลีเชียเอลฟรีเดนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะฟังเหตุการณ์ความรักครั้งต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ช่องเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเหตุการณ์ความรักแบบนี้มาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกในคลิปหน้าๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ